อัดอีกแล้ว ถึงเวลาที่กำหนด มันไปเบียงหนึ่งตัว โอ้ย โอ้ไม่เอานึกว่าไม่ตาย อยากเล่นสไนอ่ะไม่ได้เล่นสไนนานละ อยากลองเล่นดู อีกตัวหนึ่ง โอ้
โมง
มองหน้าหลังทางเกิด
อืม
เออ โถมันเคจำซะอย่างเท่อะ โอ้ยเดี๋ยวตาต่อไปจะกดแล้ว ใครเลยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงหน้ารถนี่ที่ฐานเรานี่ ที่กล่องตรงนี้ที่กล่องที่ยิงแต่เมื่อกี้ โอ้ยไม่ตายเลยขึ้นบนเลยกันเลยที่เกิดเราที่กล่องที่เราตายอ่ะเจ็บโดนยิงไปนัดหนึ่งโดนสไน เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้อ๋อเดี๋ยวดูได้ เจ็บไอ้ตัวเนี้ยเจ็บจริง คันนี้หลัง สองตัวเจ็บอีกตัวนึงไม่เจ็บอีกตัวนึงเจ็บอีกตัวนึงไม่เจ็บ น่ะ มาแล้วตัวเนี้ยเจ็บเจ็บจริงตัวเนี้ย เอาตัวนี้ไม่เจ็บลืมมา
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
พี่มองนะ
โอ้โดนไปนัดหนึ่ง นั่นแหละตัวนี้แหละ เฮ้ย
หน้ารถมีดิน ดินปื้อเลย
มาแล้ว นะ
มาข้างล่างนี่
มาข้างล่าง เราอยู่บนนะ
แต่ห้องเลย
โอ้ยไม่ตายไงนี่ตรงที่เกิดเราเจ็บเจ็บเจ็บ มันลงมาแล้วคันนี้มันลงมาแล้วเออเต็มยิงเลยเจ็บ เออ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โคตรอึดเลยไอ้ชุดเสือบอกตรงๆเลย
มึงรัดแบบว่าเนี่ย
อัดไว้อัดไว้
ฮะ
อัดไว้ทุกตาแหละ เดี๋ยวไปโพสกัน โอ้ยโดนปีดชิบหายแล้ว มันมาแล้ว โอ้ยโดนปีดแล้วยิงได้พอดีเลย
เอาดอกโมงเอาดอกเยี่ยมตายว่าไม่วะ มองว่าเข้าดิ
โอ้
แต่อีกต้นก็ได้นะ
ทีมของคุณพ่าย
อ่าเดี๋ยวได้สักตา
อย่าสไลด์ต้องคนอย่างนั้นที่
เรามาเล่นล่างกันเนี่ย เดี๋ยวไปดูทางหน้าเดี๋ยวเราไปดูบนนะ
Enemy down.
อย่าเพิ่งแคบตายกันดิอ้าว เดี๋ยวเราจะพยายามขึ้นเบียงเบียงมีไหมเนี่ย
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
กลางเงินเอาไอ้เชี่ยนั่นก็ไม่ยิงดอกเลยที่มันไม่ก้อง ก้องเชี่ยนี่เออตายเลย
สวย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ฟานุออกฝากมาออกแหละทีนี้
เอา
ไม่ปืนออกหน่อย
ชิบหายแล้วไง โอ้ยโดนปีดอีกแล้วคันนี้ชิบหายแล้ว
โอ้ยพี่ศิษย์เราครับเดี๋ยวเพิ่งแกตายนะครับกำลังมาช่วย
Special point.
อยู่กลางให้ครับ
อยู่เบียงแน่ตัวเนี้ยเชื่อเราไหมอะ เราเห็นมันวิ่งกันไปทางบนอะ เดี๋ยววิ่งไปช่วยเดี๋ยววิ่งไปช่วย สวย
เฮ้ยช่วยหน่อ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 ย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่กลางกลาง
โอ้ยแม่งเอ้ยไม่ตายไอ้แก๊
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไอ้กัดยิงก่อน
อัดไปแล้วใช่ไหมเออได้สี่สามได้สุดยอด
อ่า โอ้ยไอ้การ์ดมึงจะบังกูทำไมไอ้ยื้อจริงๆโดนหัวไปแล้วมึงสักบังกูอีก เอ้ยมันมาแล้ว โอ้ยมาบุกเข้ามาแล้วใช้กลละ มันบุกเข้ามาแล้วนะ แล้วก็ทางเกิดเรา ไม่เจ็บสักตัวบอกแค่นั้นแหละ ตูมเฮ้ยตายระเบิดดิ
ไม่ตายเดี๋ยว มันไม่ตายวะ
เขาใช้กลละเดี๋ยวเราไปดูบนได้ แม่งชอบบุกบนไม่ต้องซัดระเบิด
โอเค
ซัดระเบิดไปแต่กลางนะ เดี๋ยวดักเดี๋ยวดัก กัดกัดกัดลูกกระสุนหมดกัด สวยกัดระเบิดกัดระเบิด
ดอกนี่เกิดแล้วมานี่งั้น อยู่หาละทางนู้นทางนู้นทางนู้นทางยาวนู้นทางกัดนี่ นี่อยู่ในกล้องข้างหน้า เดินมานี่ อีกตัวมีตัวหนึ่งนู่นกลาง
โอ้ย สวยได้ AP กัน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โห
ทีนี้ ที่เราสร้างครับ ทีนี้
ด่านนี้แหละ <laughs> อยู่ฝ่ายนี้แหละแม่ง โอ้ย แม่ง มันจะเล่นบุกกลางอ่ะ
สวยตีน
โอ้
เอ้ยมึงมาสับกันนี้เนาะมันจะมี
ย มันเดินผ่านมาพอดี <laughs> ก็เลย เลี้ยวก็มายิงกาวเข้าจะไปนั้น
กูดูหลังไง
เดี๋ยวเราไปดูฝ่ายบนฝ่ายนู้น
กัดดูหลัง มึงเห็นมึงเลยมาเมามึงต้อยก่อนนะ
โดนมันมากลางมันมากลางมันมากลาง
ว่านะบนนะ
มันเข้าเกิดเราไปแล้วตัวนึง
หลัง
อีกตัวนึงวิ่งเข้าเกิดเราอ่ะ หมด
นี่มีมาเลี้ยงมันเลยดินมาเพื่อกูมาก็ได้
เอาแน่นอนเลยบอกใครอยู่แคนบ้าง กลางไม่มาเลยอ่ะบอกแค่นั้นอ่ะ
วิ่งไปใต้เบี้ยงแล้ววิ่งไปกลางแล้ว
ได้ยินเสียงอยู่ เฮ้ยเจ็บไอ้ตัวสไนเทพๆอ่ะ โอ้ยกลางสองขึ้นกำลังจะขึ้นเลย ไอ้กัดข้างกล่องกัดเจ็บไอ้ตัวนี้เจ็บ
ฮอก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 เต้สวย
เออสวยกัด เอาฝั่งนู้นออกแล้วหนึ่งคน
นะ
เอ้ย
ตาย
ฝั่งนู้นออกแล้วเท่าเทียมกันละ มันสู้ไม่ได้ออกเลยหรือว่าหลุดวะไม่แน่ใจ
เอาหกเลยเป็นไงสร้างภาพเลย
ได้เสมอ
มึงเห็นหนุ่มได้มึงทอดกลับมาก่อนนะมึงบอกเพื่อน มีกี่ตัวกี่ตัว
กัดเดี๋ยวหนึ่งสองสาม มันมาแล้วกัดเอา
คนมีตัวขึ้นเวียงเลย
เอออยู่ที่รถสองกัด อยู่ในหลุมหนึ่งเอ้ยที่รถหนึ่งหลุมหนึ่ง หน้าข้างหน้า อีกตัวหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยโอ้ย สลับกระสุนก่อนนะ เดี๋ยวดูให้ ยิง โอ้
ดอลูกซุนมึงไปทางไหนวะวิ่งไม่เห็นแล้วป้า
ยเคยไม่ชิบหายแล้วมันหกแล้วสไนอ่ะ
แล้วมึงก็อยากแค่ตายเลย
แล้วแต่เลย แต่ถ้าคิดว่าไม่ไหวก็เปลี่ยนแล้วกัน
กูบอกแล้วมึงเห็นมึงไม่มึงค่อยกลับมาก่อนนะ
เล่นบนเอาอีกแล้ว เอ้ยโอ้ยมันแอบอยู่ใต้นั้นยิงโดนไหม เจ็บไอ้ตัวเนี้ยเจ็บ
ดูดิ เอ๊ะไม่ดิ
เจ็บมันน่าเจ็บมันก็อยู่ข้างนั่นแหละ หรือไม่มันก็อ้อมก็เพราะไม่เห็นตัวมันละ แต่มันเจ็บไอ้ตัวผู้หญิงใช่เปล่า แค่ตัวผู้หญิงอะเจ็บเรายิงไปหลายนัดเลยแหละเลือดเหลือประมาณสัก5ได้แล้วมั้ง เดินลงมาเลย หลุดละ ได้ยินเสียงมันนี่ อยู่บนแน่เลย โอ้นั่นไงว่าแล้วแม่งอยู่บน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อยู่เบียงนะ
เห็นมันเราได้ยินเสียงแจ๊กทีนึง
ยิงก่อนอย่างนี้นะเอาถือไปลองกันละ เอาตกใจแต่ยิงก้อนเลยนะมึงดูอยู่ทางนี้
เอาโดนอีกแล้วมากลางครับตัวนี้อ่ะแม่งโดนระเบิดไปอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโดนปี๊ดชิบหายแล้ว
กูโดนแรงนะ
โดนแสงเหมือนกัน
ล่างล่าง เอาดอกเอาเนี่ยมันคือไม่ว่าคือบนตัวระเบียง ข้างล่างมึงดินมึงไง
เอาอุ้ย
ข้างล่างมึงข้างล่างมึง
เอา ข้างหลังเอาตรงนี้เราหันไปทางข้างล่างเหรอ
กูบอกข้างล่างข้างล่างข้างล่างมึงไม่เห็นนะ เพื่อนวิ่งใส่แม็ก
ไม่เป็นไร
ไปเลยเพื่อนเจ็ดเลยมัน ไอ้ค่า20มึงจะเสียป้ามาได้คือกี่บาทนะ
โอ้เยอะ3ตัวหมดเลยกลาง3ตัวหมดเลย
เอา ไม่มีจักรไว้จะเซ็กมึงเนี่ยเนาะ
อีกตัวนึง เออสวยอีกตัวนึงเพื่อทีม นะครับเพื่อทีม เดี๋ยวดูให้ ก้มด้วยก้มหัวก้มหัวไว้เดี๋ยวโดนพิษ เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
วางแล้วหรือวางได้นะ
อยู่บนเบียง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 
ข้างหลังเบี้ยงเบี้ยงเบี้ยงหลังโลตรงนั้น
เออ ว่าแต่เมื่อกี้เห็นอะไรจริงๆ แต่ก็ไม่คิดนึกว่าศพคนตายไงก็เลยไม่ได้สนใจเห็นปืนมันล่อออกมาไง
เฮ้ยมึงอย่าแค่ตายดิมึงเห็นเพื่อนมากลางมึงค่อยก่อน
เดี๋ยวจะพยายาม มันมากลางตอนเนี้ยโดนไหลโดนไปฉุบทีนึง เดี๋ยวเรื่อยๆแล้วกันนะไม่รีบละ เราอ้อมไปทางนู้นนะ ให้เราอ้อมไหม ไม่ไป
มีงอมีใกล้ๆมึง มีอยู่แล้วต้น
เดี๋ยวเราจะวิ่งซับหลังไป ชักปืนทันพอดี สามไม่เดินไปยิงละ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สุดท้ายแล้ว
เพื่อมันว่าอะไรนี่
สร้างมา
ดูสุดท้ายได้อะไรดี
เป็นสุดท้ายแล้วไม่อยากจะมาเที่ยวตีเสมอแล้ว กัดเอาดีๆเลยเอาดีๆเลยครับ ขี้เกียจจะ มาปะทะ หลายช่วงหลายด่านเลย
ล้างมีดินล้างมีไปเกิดล้างมีไปเกิด
เกิดนะ
เฮียสัตว์ระเบิดมากกูเลย
โอ๊ยหัวแตกใครหัวแตก
เฮียอยู่ดีได้
เราทำอะไรไม่ถูกอยู่คนหนึ่ง
โอ้นี่ดอกขึ้นมาแล้วนี่มึงทำอะไรไม่ถูกดอกไม่มา ล้างมึงจะยินเสียงนิ่งไง ค้างกัน
โอ้ย
เดี๋ยวยิงตัวนี้
อีกตัวนึง เฮ้ยอีกตัว เอ้ย
เดี๋ยวดิอย่าพกอย่าพก
อย่าพกอย่าพกแอบหนี
เบี้ยง
เบี้ยงเบี้ยง
เบี้ยงเบี้ยงอยู่เบี้ยงล้าง
โอ้ย
เดือน
โอ้ยนี่เนี่ย ตื่นเต้นว่ะ
มึงไงไหมบอลมาช่วยมาช่วย
เราไปไม่ได้ติดในนั้นอยู่ เอาไงอ่ะ ทีเนี้ย
บนมีบนมาแล้วเข้าข้ามตัวเลย
ถอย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  กัดกัดมาเล็งบนกัด
ไปดูทางเกิดดิ
เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยทางเกิดมา อุ้ยทางเกิดมาเจ็บโอ้ย เดี๋ยวดูทางเกิดอะ โอ้ยทางโอ้ยแม่ง ทางเกิดหนึ่งทางเกิดหนึ่ง เจ็บทางเกิดอะ เฮ้ยนั่นน่ะโอ้ย
อืม อะไรมึงไม่หันเลยดี
เอาเฮ้ยไม่หันเหมือนอะ
มาแล้ว
มาแล้วกัดมาแล้วกัด
เรียบร้อย
เอา โอ้แพ้ได้ไงเนี่ย
แพ้
ไม่เป็นไร โอ้